อดีตทหารวัย 91 ตามหารักแรกชาวญี่ปุ่นจนเจอหลังพลัดพรากนาน 70 ปี ย้อนกลับไปเมื่อปี 1953 ทหารหนุ่มชื่อว่าดวนแมนได้พบกับเพ็กกี้ ยามากุจิ ในขณะที่เขาประจำการอยู่ที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี 1953 ถึง 1954 ในช่วงเวลาว่างนอกจากการเป็นทหาร ดวนจะทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องสล็อตอยู่ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง ซึ่งเพ็กกี้ก็ทำงานอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน โดยดวนได้แชร์เรื่องราวผ่าน Facebook ของเขา ว่าเรานั้นใช้เวลาเพียงไม่นานในการตกหลุมรักกัน น้อยกว่า 6 เดือนด้วยซ้ำเราทั้งคู่เต้นรำเก่งสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ที่ได้เห็น ซึ่งหลังจากนั้นดวนก็กลับมาประจำการที่บ้านเกิด แต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมแพ้ดวนเริ่มทำงานเพื่อเก็บเงินอีกครั้ง โดยยังติดต่อกับเพ็กกี้อยู่ร่วมเดือน ก่อนที่เขานั้นจะไม่ได้รับจดหมายจากเธออีก เมื่อเวลาผ่านไปเขาจึงพบว่าแม่ของเขานั้นเผาจดหมายเพราะแม่ไม่ต้องการให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็ลำบากใจมากเพราะเพ็กกี้กำลังท้องลูกของเขาอยู่ ดวนรู้ว่าเพ็กกี้คงคิดว่าเขาทิ้งเธอไปแล้ว และรู้สึกว่าต้องอธิบายให้เธอเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งหลังจากผ่านไปจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 70 ปี ลูกๆของทั้งคู่ได้วางแผนให้ดวนและเพ็กกี้กลับมาพบกันอีกครั้ง แน่นอนว่าดวนได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง โดยเขาบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าผมไม่ได้ทิ้งคุณเลย ผมหาคุณไม่เจอ อีกทั้งเขายังโชว์ให้เห็นรูปถ่ายทั้งหมดของเพ็กกี้ที่เขาเก็บไว้ในกระเป๋า ซึ่งหลังจากเพ็กกี้ได้เห็นแล้วก็ตอบกลับไปว่าขอบคุณที่จดจำและเก็บภาพทั้งหมดนี้ไว้ จนเรื่องราวของพวกเขานั้นถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก และเรื่องราวของทั้งคู่ก็กลายเป็นความรักที่ได้รับการชื่นชมอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ